ฮัลโหลครับ
คุยกับเราหรือเปล่า
ฮัลโหลครับ ใช่ครับ
อะไรหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าครับ
รถสวยจังเลยครับ
อ๋อขอบคุณครับงั้นเดี๋ยวไปก่อนนะ
โอเคครับ
ครับผม
<laughs> เออ ทำไมคนในเมืองเขาไม่คุยกับกูเลยวะหนีจากเมืองใหญ่มาเมืองแบบคิดว่าจะไม่ตึงก็ตึงเฉยว่าไปน่าน่าจะต้องไปดูแถวกาลาดนะครับไม่น่าจะมีสาว โอเคครับสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนี่ผม PopPa B3D กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมา แกล้งทำเป็นไปยืนข้างๆเขานะครับแล้วก็ร้องเพลงให้เขาฟังไปเลยนะครับเราจะมาดูปฏิกิริยาของแต่ละคนกันนะครับว่า ใคร จะรู้สึกยังไงถ้าเกิดว่าแบบมีคนมาขอยืนข้างๆนะครับหรือไม่ก็นั่งข้างๆแล้วมาร้องเพลงให้ฟังเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะก่อนอื่นผมเห็นเหยื่อละหนึ่งคนนะตอนนี้คือประเทศนี้มัน ผู้หญิงเยอะเลยครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ไหนกันหมดตอนนี้ไม่น่ามีใครอยู่แถวกาลาดเพราะว่าเวลาที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้คือเป็นเวลาบ่ายสองครับซึ่ง คนน่าจะไปฟาร์มกันนี่ผมก็เข้ามาถ่ายคลิปอย่างเดียวก็นานๆทีก็เจออ่ะนี่เขาเล่นโทรศัพท์อยู่แบบไม่รู้ว่าคุยกับแฟนหรือเปล่าเดี๋ยวต้องเข้าไปถามเอ้ยไม่ได้เล่นโทรศัพท์นี่หว่า สวัสดีครับคุณ ฮัลโหลสวัสดีครับได้ยินนะเปล่าเดี๋ยวค่ะคนนี้เขาน่าจะเหม่อนะครับไม่น่าไม่น่าได้ยินลองไปดูตรงนี้ดิ โอ้โหใส่ชุดเหมือนกันด้วยคล้ายๆฮัลโหลครับ
ครับว่าไงคะ
โอ้โห
เขาว่าไง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ค่ะฮัลโหลครับใหม่
ฮัลโหลครับ
ค่ะว่าไงคะ
เออ
กูจะรู้อ่ะ
แบบแรกคือแบบแรกคือตกใจเลยอ่ะตึง
รู้ยัง อ๋อโทษโทษ sorry ครับ
ตึงเกิน
ถ้าถ่ายรูปใหม่แมวปีกบางเงี้ย
นี่ไงนี่ไง
โคตรเท่
โคตรเซ็กซี่เชี่ย
สวยอ่ะ
เฮ้ยเขาถ่ายรูปกันอยู่อันนี้อันนี้ผมยืนด้วยได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะถ่ายรูปให้ได้ไหมคะ
อ๋อจะเข้าเฟรมได้เหรอได้
อยากเกาะดังครับขอเกาะด้วยได้ไหมครับ
หืม
อยากเกาะดังครับขอเกาะด้วยได้ไหมทำไมมันต้องเป็นปอนครับด้วยครับ
มันมันคืออะไรพรทับยังไม่รู้จักเลยอะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอาเหรออ่านชื่อ เอาเร็วจะถ่ายแล้วนะเร็ว
แล้วกูไม่รู้ท่าโพสอ่ะ
อื้อหือ
อุ๊ย Pornhub
อุ้ย
เฮ้ยมาดูดิ
พรทับคืออะไรเขาไม่รู้จักอะบอกหน่อยได้ไหม
เนี่ย เดี๋ยวผมกด ฟ ว่ากดนะครับ อันนี้ โอ้โฮ
คุณจะพูดอะไรอ่ะ
เอาแล้วนะจะถ่ายแล้วนะ
ว้าว ว้าว นี่มัน Pornhub เฮ้ย ผมเข้าไปหน่อยได้ไหมเนี่ย ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว ทำไม ค ทำไม ทำไม ทำไมคุณนางฟ้าไม่เอาแบบยูทงยูทูบอะครับ นี่มัน Pornhub เลยเหรอครับเนี่ย
เอาเหรอไม่รู้อ่ะดิ
ถ้ามีคนอื่นมาดูนี่น่าจะแตกนะครับเนี่ย
หมายถึงอะไรครับที่แตกเนี่ย
อื้อฮือ
ทวิตแล้วกันทวิต
หมายถึงว่าไอ้นี่แตกอะครับ แบบ แบบไปตีของแตกอะครับ แบบมา
อ๋อ
อ๋อ
มาดู ใช่
แตกเยอะไหมอะ
พี่ชายครับพี่ชายครับฮัลโหลครับ
แตกบ่อยไหม
ได้ยินไหมครับ
ก็แตก แตกบ่อยครับ
ฮัลโหลครับพี่
แตกบ่อยมากเลย
พี่ฟังผมก่อนครับโต๊ะครับไปไหนอะพี่
นู่นไงครับ มันมันบัก
ไหนอะ
มันบักครับ ต้องออกเข้าเกมใหม่ครับ
โอ้
เสียงใครสะท้อนน่ะโอ้เสียงเขาสะท้อนแล้วสาวไปหมดเลยน้องชายน้องชายเล่นสาวกูไปก็ไปหมดเลยปะโถเอ้ยไม่มีเลยแล้วสาวที่ยืนตรงนู้นหายไปไหนแล้วอ่ะยังอยู่ยังอยู่อุ้ยเขาเดินแล้วนี่แหละโอกาสผมเขาอยู่คนเดียวด้วยนี่แหละคือโอกาส <laughs> มันคืออย่าเพิ่งหนีไปไหนได้ไหมมันคือโอกาสนี่แหละมันคือโอกาสผมฮัลโหลสวัสดีครับคุณสวัสดีครับได้ยินไหม
ครับว่า
มีใครยืนข้างๆหรือเปล่าครับ
อะไรนะครับ
มีใครยืนตรงนี้ไหมครับ
มีครับมีผัวยืน
โอ้
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทน
โอเคครับรู้เรื่อง <laughs> ผัวยืน <laughs> ไอ้เหี้ยก็ตอบ ตอบเกินผมไม่เหลือช่องว่างเลยผัวยืนว่าซ่านแล้วแต่เฮ้ยกูจะไปหาจากไหนเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ชุดเขียวๆเมื่อกี้นี้เนี่ยให้มันพาไปหาสาวอุ้ยอยู่นู้นไงใช่ปะรถเขียวๆไม่ใช่ชุดเขียวๆแต่รถเอ้ยหัวเขียวๆนี่ไง
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับพี่ชายพี่ชายแตกแตกมาหรือยังครับเมื่อเช้านี้
สวัสดีครับ ยังเลยครับ
โอ้ยพี่ชาย พี่ชายอยู่กับนางฟ้าทั้งวันทั้งคืนนี่พี่ชายยังไม่แตกเลยเหรอ
ยังครับอึดอะตั้ง
อืม
ตั้งแต่เช้าจนตอนนี้ยังไม่แตกเลยครับ
โอ้โฮ
พี่ชายก็ถึกเกิน
ผมว่า ผม ผมว่าน่าจะถลอกหมดแล้วนะครับ
พี่ชายไม่แสบบ้างเหรอ
ไม่ครับไม่ทนได้ครับ
เขา เขามีออยล์ไง เขามีออยล์
เพื่อนนางฟ้าสองคน
โอ้ น่าจะน้ำเยอะนะครับ อันนั้น หมาย
<laughs>
หมายถึงเหงื่อออกอะครับ อืม แบบ แบบไปตี ตีของแล้วเหงื่อมันออกอะ แบบไปคราฟของ อะไรประมาณเนี้ย
รู้สึกดีครับเหมือนออกกำลังกาย
เนาะ ใช่ กีฬาในร่มก้มและแทง อุ๊ย ไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
ผมพูดเล่นเฉย ๆ นะพี่ชาย หยอกเล่นนะ
แต่สาวๆในเมืองนี้เขาหายไปไหนหมด
อ๋อ น่าจะ น่าจะไป น่าจะไปอยู่กับผัวหมดแล้วนะครับผมว่า
<laughs>
<chuckles> มาเล่นไม่ได้ครับ เดี๋ยวต้องแอบผัวเล่นครับ
เอออันนี้ก็จริงไง เดินเดินไปตรงนู้นไปถามว่ามีใครหรือยังครับเขาบอกมีผัวแล้วค่ะ
โอ้ ยังดีอยู่ นี่ ๆ ต้อง ต้องเจอแบบผมเนี่ย อ๋อ ไม่มีค่ะ พอแบบไป ไปเล่นด้วยกัน เล่นไปเล่นมาปุ๊บ อ๋อ พอดีมีไม่ได้ผัวไม่ให้มี <chuckles> ผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร
เออ
ผัวเผลอแล้วเจอกันอีหนู
ว่าแต่เองพอจะมีแบบว่าเองเองอยู่เมืองนี้มานานยังอะ
อ่า สักพักแล้วครับผม ได้สักพักแล้ว เดือน น่าจะเดือนแล้วนะ เกือบเดือนอะ มาเล่นเนี่ย
เองพอจะมีแหล่งสาวไหม
โอ้ สาว พี่ชายพี่ฟาร์มไปเลยครับ เดี๋ยวถ้า ถ้าแบบไอ้นี่ ถ้าสมมุติว่าแบบเคมีมันตรงกัน เดี๋ยวก็เจอเองครับ
ใช่เหรออยากอยากไปจีบเล่นๆน่ะได้ปะ หาจีบเล่นๆน่ะ
จีบเล่น ๆ เอา ตลอไหมครับ สาวที่เป็น ตลออะครับ
มีเหรอ
โอ้ ไปเลย ไปเล่นที่โรงพักมันเล่นได้หมดแหละ แต่ว่าพวก
เออ
พวกหมอไม่ ไม่ ไม่น่าไปจีบอะครับ เขามีผัวหมดแล้ว
หมอมี
มันมีผัวหมดแล้วครับหมออะ ผมเคย ผมไปทุกที่เนี่ย ไปหมอ ไปช่าง โอ้ ช่างก็มีผัวหมดแล้วอะ
แล้วรู้ได้ไงว่าตำรวจไม่มี
อ้าว ตลอ มันก็น่าจะมีอะ แต่มัน พี่ลองไปดู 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 เดี๋ยวพี่จะรู้
โอเคโอเค
บอก เดิน เดินเข้าไปแล้วบอก บอกเลยแบบ "สวัสดีครับสุดสวย" บอกงี้ " ขอจูบจิ๋มที่ริมบึงได้ไหม"
<laughs> สวัสดีครับสุดสวย
อุ๊ย ไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
ว่าจะชวนไปดูหนังอะ ชวนไปดูหนังจูบจิ๋มที่ริมบึง
อ๋อ
สอง ใช่ กำลังจะเข้าฉายนะนี่พี่ชาย ไม่น่า
โอเคโอเคขอบคุณมาก
ครับผม ไม่น่ารอดแล้วนะ ผมว่าน่าจะโดนกันทั้ง สอง คนเนี่ย
โดนกันทั้งสองคนโอ้ยเออรถเฉียวโอ้ยเสียจัดเลยอะไรวะคนดูไม่เจอคนนี่เลยอ่ะไว้ไหนดีวะเนี่ยขี่รถสุ่มหาดีกว่าไม่รู้จะว่างหรือเปล่าคนแรกที่เขาเตือนน้ำมันนู่นก็ตึงใส่ผมน่าจะรีบไปไปฟาร์มแล้วก็ไปว่าเขาก็ไม่ได้เขาเขาก็ตั้งใจฟาร์มอะเนาะส่วนเราอะมันมันคนว่างไง <laughs> อันนี้แนะนำบอกให้ไปไปหาตำรวจซึ่งไปแต่เราไปหาตำรวจกันดีกว่าเผื่อแบบเผื่อมีอะไรให้ทำเอาง่ายๆเลยคลิปนี้เราจะไม่เปล่าประโยชน์เราต้องได้คอนเทนต์สักคนก็ยังดีโอ้เบรกไม่อยู่รถเบรกไม่อยู่มีไหมวะอู้ไม่มีมีแต่ผู้ชายยืนกันเต็มเลยอุ้ยผู้สาวอุ้ยทำไมสาวแต่ละคนในประเทศนี้เขาแบบว่าเขาขี่รถแบบหรูๆกันทั้งนั้นเลยอ่ะวันนี้พอสนะโหโคตรเท่อะโคตรเท่โคตรเอามากับผัวด้วยกูก็เพิ่งสังเกตปะโถที่มันจะไม่มีใครแบบยืนสดๆเท่ๆบ้างเลยเหรอวะ
One hour later.
อกหักเหรอครับเนี่ยทำไมฟังเพลงเศร้า
อ๋อแกะเพลงครับแล้วอินไปหน่อยแค่นั้นเอง
ๆแกะเพลงแล้วอินไปหน่อย
ใช่
อันนี้เล่นกีตาร์ร้องเพลงเป็นด้วยเหรอครับ
เล่นกีตาร์ไม่เป็นครับแต่เป็นนักร้องครับ
อ๋อชื่ออะไรครับเนี่ย
เออถ้าเล่นโลนี้ชื่อแคนดี้ครับอ๋อเรียกอมยิ้มดีกว่าลืมไปว่าที่นี่เล่นชื่ออมยิ้มแต่ว่าเล่นโลเด็กนะ
มีหลายชื่อมีหลายที่ซะด้วย
ก็มันชื่อเดียวกันนั่นแหละแค่ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยแค่นั้นเอง
อืม
ตอนนี้คือแบบว่าป๊าป๊าบอกให้แต่งตัวเป็นเด็กโตจริงๆคือเป็นเด็กสิบสอง
อายุสิบสองเองเหรอเป็นนักร้องแล้วอะ
ไม่ไอซีซี
อ่ะก็เข้าก็รู้แล้ว
ใช่ใช่ถ้าแบบแล้วเราอมยิ้มจริงๆผมสั้นแต่ว่าเดี๋ยวแต่งให้ดูถ้าถ้าเจอแล้วแบบว่าน่าจะเป็นแบบชุดนี้
อันนี้อันนี้คือเป็นคือคือแต่งเป็นเป็นโตแล้ว
ใช่แต่งเป็นโลโตครับแต่อันนี้ถ้าเป็นแบบโลอมยิ้มก็คือจะเป็นชุดนี้
แสดงว่าร้องเพลงได้ร้องเพลงให้ฟังเลยดิอยากฟังอ่ะ
เอาฟังเพลงเหรอ
ใช่อันผมถามก่อนมีคนยืนข้างๆหรือยังครับ
ข้างๆแบบไหนเหรอคะ
ตรงเนี้ยครับ
ยังไม่มีครับผมยังไม่มี
งั้นผมขอขอยืนด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับกำลังแกะเพลงนี้อยู่เลย
ฟังบ่อยๆครับเดี๋ยวก็จำได้
ขอประกอบร่างตั้งไมค์ก่อน
ได้ครับตอนแรกนึกว่าเป็นอะไรนึกว่าเศร้า
แกะเพลงเฉยๆแต่เสียงจะแหบเลยนะเพราะยังไม่ได้นอนเลย
ใช่เหรอยังไม่ได้นอนเลยเหรอ
ใช่ตื่นตอนประมาณสองทุ่มแล้วก็เลิก งานตอนตีสองแล้วก็ยิงยาวยังไม่ได้นอนเลยครับ
ดูแลสุขภาพบ้างนะครับเนี่ยเคนดี้
จะพยายามนะครับอมยิ้มอมยิ้มที่ที่นี่ชื่ออมยิ้ม
เรียกได้หมดแหละมันเหมือนกันไม่ใช่หรอ
มันก็ใช่อะแหละ จะได้อมยิ้มดีกว่า
โอเคครับอมยิ้ม
โอเคครับเสียงวันนี้มันจะดูแหบๆหน่อย
จะหวานไม่หวานก็ต้องมารอดูกันว่า
ต้องมารอเช็คก่อนว่าเสียงมันหวานไม่หวานเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นชุดตอนโตก่อนนะ
ได้ครับ
เออลืม
ลืม save
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
<laughs>
อ้าไม่เอานะ ชุดนี้ก็ได้ชุดนู้นลืม save อ่ะ
โอ้แล้วชุดเมื่อกี้ก็แต่งซะสวยเลย
เดี๋ยวค่อยไปแต่งใหม่ก็ได้
แล้วลืม save
โอ้ยลืม save อ่ะโอ้ไม่เป็นไรค่อยไปแต่งใหม่แล้วกันขอหาเกะก่อนนะ
เนี่ยเขาใช้หน้าแปลกๆว่ะ ผมว่าน่าจะเป็นหน้าหน้าสามเอ็ดเหมือนผมนี่แหละแต่เขาแต่งหน้า
ได้ยินเสียงชัดไหมคะ
ชัดครับชัดแต่ยังไม่มีดนตรีเลย
อ่า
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 โอ้
เออ
อันนี้คือขาให้หาคีย์ผู้หญิงอยู่
หาคีย์ผู้หญิงไม่ได้ไม่เป็นไร
เพราะมันไม่มีใช่ไหม
ไม่มีมีก็ไม่เพราะ
สรุปว่ากูเดินมากูทักคนหัวเขียวแต่กูได้คนหัวขาวเฉยวันนี้ <laughs> ได้ถ่ายคนหัวขาวเฉยไม่เป็นไรครับถือว่าเรามาเราได้ได้คอนเทนต์ละอันนี้ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้สละวันนี้เออวีเดียสาวมีคู่
ให้เธอขอโทษที่ช่วยอะไร ต่อจากมันแค่ทำให้เธอ รู้สึกดี
เอ้ย
มันคือการร่ำลาต่อจากนี้
เวอร์
เธอจะมีชีวิตที่ดีโดยไม่มีฉัน
ไอ้เหี้ยคนนั้นเหมือนยังกูนึกว่าพี่แจ็คไอสัตว์เอ้ยดูดิ ยังเหมือน
แล้วทำไมต้องเสียใจ แล้วทำไมฉันต้องร้องไห้ แล้วทำไมเป็นฉันผู้จมไฟเดียว มีความสุข ฉันจะมีความสุขให้มากกว่าเธอ ย้อนกลับไปแป๊บนึง อาเขียนแหบๆฉันจะมีความสุขให้มากกว่าเธอจะเจ็บให้น้อยกว่าเดิมหรือเป็นต่อไปแม้วันนี้เธอจะไม่ไหว ฉันจะเจ็บให้ฉันไม่เจอใครเกิดขึ้นกับเธอตั้งแต่ วันนี้ จะไม่ร้องไห้เธอจะยิ้มให้มากกว่าเธอ
อ่าเปลี่ยนเพลงดีกว่า
ทีสาวร้องนี่เรา
เปลี่ยนเพลงดีกว่าไม่ได้อ่ะเจ็บคอ
มากันเต็มเลยนะ ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่
เพราะว่าคือผู้หญิงที่หัดร้องอยู่ตอนนี้คือปรับในคอมเองไงแล้วแต่เวลาใช้กับ FiveM มันปรับในคอม
ไม่ได้ยินเลย
ยังแหบอ่ะ
ได้แล้ว
ไหวไหมครับ
ไหวอยู่ครับ
กินน้ำไหมครับมีตั้งห้าขวด
นักกัน
อุ้ยเพลงอะไรวะ
เราต้องไปเปลี่ยนชุดเดิม
พี่สาวพี่สาว
ทำไมลืม save เนาะ
พี่สาวเสียงเพราะจังเลย
พยายามจะเป็นให้ได้ดังตั้งใจ แต่ความตั้งใจของฉันคือการได้ใกล้เธอ
เอาใจไปเลยครับถ้าเป็นเพลงนี้
คอยนับวันที่ได้เจอขยับเข้าไปใกล้ๆเธอ เสมอ
สาดร้องโคตรพอไอ้เหี้ย
ความเป็นจริงมีใครหลายคนไม่ต่างกัน ต้องคอยแข่งขันประลองหัวใจมาเพียงเธอ เธอคือจุดหมายปลายทางของใจของใครต่อใครที่เขาต้องการจะไกล เธอ
ก้าวไกลโนหนึ่ง
ฉันก็เป็นแค่คนหนึ่งคน
เชี่ย ก้าวไกลโนหนึ่ง
จะเป็นเจ้าของ หัวใจ
เจ๊โอ้โหเสียงเพราะจัด
เสียงตีบ้างพี่
ฉันก็เป็นแค่คนที่บอก
อ่ะ แล้วดูใจค่ะ
ว่าที่ฉันทำจนทำไปนั้นเพื่อใครโปรดจงเห็นทุกความตั้งใจฉันพร้อมทุ่มเทขนาดไหนอยากเหงื่อฉันยินดีเสียไป น้ำตาฉันยินดีรินไหลเพราะฉันรักเธอจนหมดใจฉันรักเธอมากเท่าไรโปรดจงรู้
พี่พี่ไม่เปิดหมวกเหรอ
พอเกิน
จริงมีใครหลายคนมีต่างกัน คอยแข่งขันประลองหัวใจมอบให้เธอ
หูเสียงไอ้เหี้ย
เธอคือจุดหมายปลายทางของใจของใครต่อใครที่เขาต้องการจะไกล เธอ
มีลูกคอด้วย
ฉันก็เป็นหนึ่งคนมีต่างที่หวังจะเป็นเจ้าของ หัวใจ
โอ้ ไม่ไหวแล้ว
ฉันว่าเธอจะมองกลับมาและรู้ว่าเธอนั้นคิดกับฉันเช่นไร
ใช่ไหม
โปรดจงรู้ว่าที่ฉันทำลงไปฉันทำไปเพื่อใครโปรดจงเห็นทุกความตั้งใจฉันพร้อมทุ่มเทขนาดไหนการเงินฉันยินดีเสียไป แต่ฉันยินดีรินไหลเพราะฉันรักเธอจนหมดใจและฉันรักเธอมากเท่าไรโปรดจงรู้ โปรดจงรู้
ร้องดีเกินอ่ะ
ใช่ใช่เสียงได้มาก
จงรู้
ร้องดีเกินไม่รู้จะเอาใจไปไว้ตรงไหนแล้วอ่ะ
อุ้ย ตายแล้ว
ไปนะ
เขาไม่ได้ยินหรอกใช่ไหม
เอ่อ
ได้ยินได้ยิน
ฮะ
เอาไม่ได้ยินใช่ปะ
เขินจัง
หูฟังเราบังหรือว่ามัน
ไม่น่าได้ยินหรอก <laughs> เฮ้ย
โหล
ฮัลโหลได้ยินหรือเปล่าฮัลโหล
ถอดหูฟังใส่ไหมแป๊บนึงโอ้ยสงสัยต้องได้ซื้อหูฟังใหม่แน่ๆเลย
ร้องอีกครับร้องอีกพี่สาวร้องอีก
ที่เป็นคน คนขี้เล่นซะด้วยอ่ะ
กำลังมัน
อ๋ออีกรอบนึงฮะได้ยินไหมฮะ
ได้ยินไหม
ได้ยินนะฮะ
เอาเพลงไอ้นี้ได้ไหมอยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมันเพลงเนี้ย
ฮะ นี่เป็นเลินเหรอ
ไม่ใช่เพลงเนี้ย เสียงพี่สาวโคตรเฟี้ยวเลย
นี่เฟี้ยวแล้วเหรอ
เฟี้ยวเฟี้ยว
เฟี้ยวจริงๆเหรอ
อ่า
จริงๆนั้นเราแบบนี้เนาะจริงๆนั้นเราเด็กโลนี้นะแต่เสียงไม่ไหวแล้วอะใช้โลโตแล้วกันเนาะ
ครับ
เชีย
ทุกทีจะเล่นโลเด็กแต่วันนี้จะเสียงไม่ดี
มีนะ มีทั้งเด็กมีทั้งโตคนดูไอ้เหี้ย
ขอเล่นโลผู้ใหญ่แล้วกัน
ที่มันสายเราเลยเนี่ยว่ะเจ๊
ขอรับสายเซเว่นแป๊บนะ
เธอ ฝังตรึงใจ
จี๊ ด
ในหัวใจยังห่วงหา คิดถึงเธอในทุกวันที่อ่อนล้าแม้ไกลจนสุดฟ้า ยังคงรอ พบเธอ
เวอร์จัดอะร้องเพลงที่กูร้องเป็นหมดเลย
ฉัน ยังจดจำวันที่ได้เจอเธอ หายใจยังละเมอ ถึงเธอในความ ฝัน แต่ในวันนี้เหลือแค่เพียงตัวฉันและที่เรา ได้ห่างกัน ไม่พบเธอเป็นดอกไม้กำลังลอยจากหายว่าสายลมโชยพัดหวนให้กลับมา รักฝันถึงใจในหัวใจยังอา คิดถึงเธอในทุกวันที่อ่อนล้าแม้ไกลจนสุดฟ้า ยังคงรอพบเธอ กลิ่นดอกไม้ หอมเย้ายวนชวนให้ใจเปลี่ยนแปลง คำหนึ่งนานเท่าไรสั่งไว้ แม้เธอจะห่างไกล หรือจากลา หายไป ไม่กลับคืนมา
เสียงมันจะดูแหบๆหน่อยนะ ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับ มันก็เพราะแล้วครับ
ฉัน ยังจดจำทุกเรื่องราวในวันวาน ความอบอวลพันค่อยๆสลายทุกเรื่องราวทุกสัมผัสเหลือเพียงแค่ความ หลัง ในวันนี้เหลือแค่เพียงตัวฉันมาที่รักที่ห่างกัน ไม่พบเจอกลิ่นดอกไม้พลันล่องลอยจางหายวอนสายลมช่วยพัดหวนคืนกลับมา รักฝันถึงใจในหัวใจที่ อา คิดถึงเธอในทุกวันที่อ่อนล้าแม้ไกลเป็นสุดฟ้า ยังคงรอ พบเธอ กลิ่นดอกไม้ หอมเย้ายวนชวนให้ใจเปลี่ยนแปลง เป็นหนึ่งนานเท่าไร
สั่นไหว
เมื่อเธอฉันห่างไกล หรือจากลา หายไป ไม่กลับคืนมา
นี่ขนาดไม่เต็มที่ยังได้ขนาดเนี้ย
ฮะ
ขนาดไม่เต็มที่ยังได้ขนาดนี้นะเนี่ย
ยังไงอะ
แต่ถ้าวันไหนแบบนอนเต็มอิ่มแล้วแบบ ได้ลองแบบเต็มที่จะเป็น
คงจะดีกว่านี้
อืม ใช่ไหม เรายังไม่มีหวานใจหรอครับ
ไม่มีครับป๊าป๊าไม่ให้มีหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอ้า สรุปรู้หรือไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันต้องถามป๊าป๊าดูไม่รู้ป๊าป๊าออนอัพ
ไม่ใช่ข้างหลังนี่หรอ
ไม่ใช่
ให้ผมลองลองให้ฟังบ้างไหมผมอยากรู้ว่า ผมมันได้หรือเปล่าอ่ะ
ได้นะได้นะ
หมายถึงเสียงผมมาได้หรือเปล่า
โอเค
นี่ผมไม่เคยร้องเลยนะเนี่ย
ลองลองดู
สมัยเรียนผมเคยดีดกีตาร์ให้เพื่อนอย่างเดียวอะ
นี่มีเป็นอยู่แค่สี่คอร์ดเอง
<laughs>
มีกีตาร์ก็เอาไปไว้ร้านแหละเรียบร้อย ให้ชาวบ้านเขาเล่นแทนดีกว่าตั้งไว้เฉย
จริงๆฝึกจริงๆก็แบบเดียวก็เล่นเป็นแล้ว
ๆชอบแต่งเพลงมากกว่า
ใช่เหรอแสดงว่ามีเพลงเป็นของตัวเองอะดิ
มีแต่ยังไม่ได้ใส่ดนตรี
เวอร์นะ
แต่งมานานแล้วเพลงนี้ เพลงมุ้งมิ้ง
เพลงมุงมิง
ใช่ใช่
วันนี้ในปีที่เราได้ใช้ชีวิต
เวลาประสานมันจะดีเลย์ก็ทำชอบเพลงนี้อยู่นะแต่ว่ายังไม่ได้แกะเลยอ่ะ
ได้เลยอะแบบนี้ได้เลยอะหมายถึงคุณอะได้เลยอะ
จะแหก อ่ะ ได้เลยเหรอ
ได้เลย
<laughs> โอ้ยหาคนเล่นกีตาร์ให้แต่ว่าต้องไปปรับคีย์ใหม่อะเพลงที่แต่งเอาไว้อะ
อืม
เป็นเพลงสวัสดีความรัก
สวัสดีความรัก
ใช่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 เดี๋ยวร้องให้ฟัง
ไม่ผมหมายถึงผมสวัสดีคุณอะ เราเล่นเราเล่น
<laughs> เดี๋ยวร้องให้ฟังนะเดี๋ยวร้องให้ฟัง
<laughs> ได้ครับ
ไม่มีกีตาร์นะร้องสดนะ
ได้ครับไม่เป็นไร
มันจะเพี้ยนๆหน่อยนะเพราะว่าแต่งไว้นานมากตั้งแต่สมัยยังไม่รู้คีย์อะ
<laughs>
โอเคเริ่ม
สวัสดีกับความมืดมนที่มาทำให้ใจร้อนรนอยากมีใครในใจสักคนที่กอดฉันอยู่ข้างกันจะมีใครไหมสักคนอยู่ตรงนี้ไม่ทอดทิ้งกันอาจจะเผลอเจอเธอสักวันก็ไม่รู้เมื่อไร รักที่ฉันรอคอยมีจริง หรือเปล่า ได้แต่วอนและทักทายเบาๆ
อันนี้เพลงที่เขาแต่งเองเหรอวะเชี่ย
เพื่อว่าเราจะรู้จักกัน
ผมก็มีเพลงที่แต่งเองนะครับแต่ลืมไปแล้ว
สวัสดีนะความรักอยากให้เธอเข้ามาทักแต่ก็กลัวว่าคำว่ารักจะไม่ทักกลับมาเลยบอกไปว่าสวัสดีเพื่อว่ารักทักมาสักทีคิดเหมือนกันกับฉันคนนี้ว่ารักเช่นกันไม่อยากคอยและซึมแบบนี้มองท้องฟ้ามันเหงาทุกทีอยากมีคนมายืนตรงนี้และนับดาวด้วยกันจะมีไหมโมเมนต์แบบนี้เธอตอบกลับฉันมาสักทีอยากได้ยินแค่คำคำนี้ สวัสดีความรักเช่นกันแค่นี้พอ
อืมโหถ้ามีดนตรีนี่แบบ
มันจะมุ้งมิ้งมากเลย
ใช่ถูกแต่งเพลงเก่งเหมือนกันนะครับเนี่ย
แต่งเพลงเยอะมากเลยค่ะ มีเพี้ยนกว่านี้อีกนะเพลงแรกที่เคยแต่งชื่อเพลงเส้นด้ายที่บอกบาง
โห
มันจะเป็นเหมือนเราเนื้อหาตอนนั้นแต่งตั้งแต่สมัยแบบอย่าพูดถึงอายุเลย เศร้า <laughs> พูดถึงอายุแล้วเศร้า
ทำไมอ่ะตอนนี้แก่แล้วเหรออุ๊ย
ยังไม่พูดถึงมัน
<laughs> ผมก็เคยแต่งเพลงอยู่เพลงหนึ่งแต่ผมจำไม่ได้ละ
นี่แต่ง
มันอยู่ในสมุดอะ
โอ้ย สมุดหายเหมือนกันแล้วก็เก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์เท่าที่เหลือได้แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ก็ไหม้แล้วก็ไปหมดเลย จำได้อยู่ไม่กี่เพลงแต่ว่ามีอยู่เพลงหนึ่งทำดนตรีเสร็จแล้ว ได้คอร์ดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำแบบดนตรีร้องเพราะว่าต้องปรับเนื้อโน้ตใหม่หมดเลยอ่า เอ่อท่อนฮุกร้องไงนะปะ
เมื่อสมองถูกใช้ให้ลบเลือนภาพเธอ แต่ความทรงจำยัง คงไม่เลือนหายไป ฉันต้องทำยังไง เมื่อวันนี้ที่ไม่มีเธอแล้ว
เขาร้องเพราะเกินอะ
เจ็บมันเหลือเกินที่จะฝืนทนต่อไป
ไม่ไหววะ
น้ำตามันไหลแหลกจนหัวใจ อ่อนแรง ภาพของความทรงจำไม่อาจลบแม้ว่าเธอ จะหายไป
จำคีย์ไม่ได้ด้วย เพราะมันเปลี่ยนใหม่หมดเลย อันนี้มันชื่อเพลงอะไรนะ จำไม่ได้แต่งเองจำไม่ได้เอง <laughs> เดี๋ยวเอาเพลงเดี๋ยวเอาเพลงแรกก่อนนะเพลงแรกที่แต่งไว้เดี๋ยวไปรับของเซเว่นแป๊บนะ
ได้ครับได้
ครับ
ผมคิดถึงคุณเสมอแต่ผมยังไม่มีเบอร์วันไหนที่ไม่ได้เจอรู้ไหมว่าใครเขาแอบเพ้อแอบมองหน้าคุณกี่ทีผมเองก็แอบเขินนางฟ้าหรือคนไม่รู้ทำไมน่ารักเหลือเกินลองคิดถึงผมสักครั้งถ้าคุณยังไม่มีใคร ขอถามคุณหน่อยได้ไหมในใจมีผมบ้างหรือยังเปิดใจให้หน่อยได้ไหมถ้าคุณก็คิดเหมือนกัน แค่เห็นตอนคุณฉีกยิ้มผมก็ละลายทั้งหัวใจ